เอาเท่าที่มี เอาเท่า ไม่มีน้ำตาลไม่ได้ซื้อมาด้วย เออ
เป็นสไตล์
นี่มีดไม่มีอ่ะเสิร์ชไม่มีมีดเหรอ
ลูกค้าเองอ่ะเมื่อวานเพิ่งซื้อเครื่อง
เอาเพียวก่อนหนึ่งแก้วแรก
เนี่ย
เมื่อวานเพิ่งซื้อเครื่องไปตัวหนึ่งสองหมื่น
เนี่ยเอาไม่ขิงไม่ไหวแล้ว
แล้วก็
ใช่
กินนี่ คุณอันนี้ เอาเอา
ติดแล้วติดแล้วแต่คือไฟอ๋อ ใช่
เรา
เดี๋ยวพี่ต้องรอยเนี่ยนะ เอาน้ำมันอ่ะ ของกระทะพอดีเอาไฟอ่ะเขากว้างขวางเดี๋ยวเขาจะได้มาเที่ยวเราจะบอกเอ้ยเนี่ยโอเคแล้วแบบ
เอาเป็นประจ
นั่นนั่นอุ้ย
ดมกลิ่นได้นะ <laughs> กลิ่นหอมเลยอะ
เป็นหอมนะพี่
หอมกระเทียม
ลูกค้าอะไรเงี้ย บางทีส่ง
ปลาต้องเจอกรอบ
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย
ใช่เดี๋ยวมันกลบกลิ่นน้ำปลา
เออกลิ่นน้ำปลาออกอะ
น้ำด้วยตรงนี้น้ำนะ
อืม
จิ้มก่อนจิ้มสักหน่อย
อ๋อมันจะไม่ไม่ต้องนิ่มมันจะไม่กรอบครับอาจารย์
เหรออ๋ออย่างนี้มันจะ
ใช่ ปลา
ไม่เอาน้ำใส่สักหน่อยดิ
เอ่อพอใส่แล้วมันจะแฉะครับ
เหรอ
ครับ
อืม ทั่วถึงทั่วถึง
เอาแค่สองจานเหรอ
เดี๋ยวจะตอบแบบไอ้นี้เปล่าตอบแบบเชฟมิชลินป่ะ
อ่ะ นี่
คือถ้าเราทอดครั้งเดียวอ่ะมันจะอมน้ำมันแล้วทอดไข่แล้วเอาขึ้นเลยนะอมน้ำมัน
โล
แต่ไอ้ขั้นตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่มันต้องขั้นตอนเราต้อง รู้รู้คือรู้เรื่องไอ้ตรงเนี้ย เวลาเราไอ้นี่ไข่อะครับ
อืม
เพราะมันมันอยู่ที่แม่ยายเป็นพาร์กินสันก็เอามาดูแลที่บ้านแล้วก็ต้องทำกับข้าวทุกวันแล้วเขาจะกินกับ
เนี่ยโอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องทอดอีกรอบนึงเราต้องทอดอีกรอบนึงนะ
คุณเชฟ กลับกระทะ
คือคืออันเนี้ยมันอันเนี้ยเราเราเพื่อให้มันเซ็ตตัวครับเดี๋ยวมันจะไม่กรอบเราต้องเราต้องทอดอีกเพราะต้องกลับไอ้นี่มาอีกรอบนึง นี่ถ้าเป็นไข่กรอบนะน้ำมันเยอะหน่อยแล้วก็ใช้กระชอน
โอ้ ดีจัง เออ
เนี่ยฝั่งเนี้ยฮะมันเราต้องมาอีกรอบนึงคือข้างล่างครับแล้วคราวนี้มันกรอบ ถ้าเราไม่พลิกไอ้ข้างนี้มาไข่มันก็จะไม่กรอบ มันเหมือนเราทำหอยทอดเอาไปตักแล้วก็ใส่เลยอ่ะ
อืม
มันจะแฉะครับน้ำมันมันออกไม่หมด มันทำให้ไข่แฉะแล้วก็เป็นน้ำมัน
เหนียวนี้
เป็นไข่กรอบไหมไข่กรอบใช้ไข่แค่สองลูกพอ อ๋อไข่กรอบไม่ไหม้ครับไม่ไหม้
เดี๋ยวจะกรอบสิเออ
ไข่กรอบจะจะใช้เยอะไม่ได้
เหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะไข่จะมันจะไม่กรอบ
อืม
ครับมันต้องอยู่ประมาณนี้ครับ
โอ้
อาจารย์ นะเหมือนเหมือนมัน
ทำลูกเดียวเราเสี่ยงอันนั้นได้ไหม
ครับ
อืมสองฟองเลยนะทั้งหมดเนี่ย
ใช่
จะเยอะเลยอ่ะ
ได้เยอะไหม
อืมกรอบดีมาก
กรอบไหมอาจารย์ ถ้ากินไม่ดีไม่กลัวมันแย่นะไม่รู้ทำอะไรเลย
ได้ครับ
กว่าจะลดได้มาไขมันเหลือร้อยเจ็ดโอ้โหจากร้อยเจ็ดสิบอะผมแม่งแบบหวานนิดนึงอันนี้หวานนิดนึง ได้จะไม่ตัด
น่าจะหมูแหละกิน
อืมแต่ยังไม่ค่อยเค็มนะ
มีหมูทอดแล้ว แล้วมีเมื่อกี้ก็ซื้อมาแล้วสองถุงเนาะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเนี่ย เออทีนี้มันจะอร่อยเลยแหละเพราะว่ามันกินออกข้าง
เป็นไงบ้างครับ รีวิว
เราเหรอเรา
เนื้อมันเหนียวอ่ะ
เนื้อมันเหนียวเนื้อเนื้อ
แต่กระจายอะเฮีย
อุ้ย
เอาไก่ใช่ไหมเฮ้ยถูกแล้ว
เนื้อเด้งเนื้อเด้ง
ถ่ายรูปครับ วันนี้ มาทริปสว โดยเชฟเสิร์ชครับ เอาสเต็กแรกก็ไม่ยอม
ใช่แกกินสเต็กไก่
อืมอร่อยมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
สเต็กไก่ ของเฮีย
เนื้อหรือว่าเหนียวป่ะ
ดูท่าหันครับ
ทำไมดี
อันนี้ต้องโทษหมูแล้วไม่ใช่โทษผมนะ
พี่เติร์ด
เดี๋ยวมันนี่แม่งไอ้เหี้ยแม่งพูดเหมือนมันน้อยใจเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าพอพองามพองาม
เหมือน